พาแม่ไปดูหลังโรงเรียนกันดีกว่า
เฮ้ยเอากลางถนนเลยเนี่ย
เอา ล็อกเครื่อง
เฮ้ยพระแม่เดินอยู่ใกล้ๆกลางถนนตรงบ้านเล็กอ่ะ
ข้างหน้าพลอยล็อกไป
แม่อ้วก แม่อ้วกใส่เครื่อง
โดนอ้วกเลยมั้งนะ
ใช่
งั้นก็
แอบ แอบ
รอนี่เลยรอให้มันหายล็อกอ่ะ2 นาทีเอง
แอบอย่างเงี้ยเราอะ
มีเครื่องในบ้านเล็กเครื่อง
เรื่องบ้านสองชั้น
กลางถนนบ้านเล็ก
จิบหายแล้วใต้ดินไม่ล็อกว่ะกูโดนตบกระบาลแยกแน่เลยเนี่ย ไม่มาปั่นแม่งเลย
กำลังเดินไปโรงเรียน
มาจริงไอ้สัตว์เอ้ย กระทืบประตูมาหากูแล้ว
เครื่องแถวนู้นไม่มีอ้วกมีบ้างไหม
กระทืบเครื่องแล้ว
ไม่มีอ่ะมันอ้วกหมดแหละ
ดูไปหมดแล้วแอบเลย
มีกลางถนนอ่ะ ที่อาจจะใกล้ๆหายอ้วกอ่ะ
มีกระเป๋าพยาบาลอยู่ในกล่อง ห้องวี ห้องวีเครื่องหายแล้ว
หายเน่าหายเน่าอ่ะ
มา
ตามพลอยตามพลอยตามพลอย
หายแล้ว แล้วพ่นตามไหมเบียร์ อ่านปั่นเครื่องไหนวะ
เครื่องแถวๆบ้านฟ้ากลางถนน
โอเคมาไล่พออยู่ กำลังไปช่วยปั่น
กลับมา
มาจริง
ข้างล่างไม่มีเครื่องเหรอวะ
กระทืบเครื่องด้วย มันพ่นแล้วมันเดินตามมึงไปมันไม่เดินตามกู
ไม่เดินตามมาคนละทางมันไป
อ๋
ดูรถไฟฟ้า
อยู่กับเบียร์
อไปห่วงเครื่องเบียร์แทน พวกเราจะไม่มีใครยอมตัวเหม็นนะ
ไม่ยอม เบียร์เหม็นไปแล้ว
เบียร์ยอมแล้ว เดี๋ยวนะเบียร์น่าจะโดนไล่อ้วกอยู่ว่าไม่น่ายอม
เบียร์ปั่นบ้านเล็กไว้ใช่ไหม
ใช่
โอเคเขาปั่นตามให้
มีอ้วกเปล่าวะ
ไม่รู้
มีเหมือนกันพลอย
ใต้ดินโรงเรียนไม่มีใต้ดินโรงเรียนไม่มีอ้วก แต่ปั่นได้2 คนนะ
ไม่ไล่เบียร์ต่อ
มันอ้วกทิ้งเครื่องเลยอ้วกเครื่องทิ้ง
เฮ้ยพระแม่มาหากูเหรอ เออว่ามาจริง อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่โรงเรียน
ใครยังพลอย เนี่ย
โอ้ยจับเครื่องเบียร์ไว้ยัง
ยังเครื่องเบียร์ยังเหม็นอยู่เลย
โรงเรียนใช้ไม้ไปแล้วนะใต้ดินอ่ะ เอ้ยอยู่เอ้ยเฮ้ยโดนด่า
ขอบ้านเล็กก็ได้
อ่าฮะ ปี๊บปี๊บ
ทำอะไร ก็แม่ เฮ้ยบัตร
ทุกอย่างเซียน
จะไม่ไหวแล้ว บัตรร้านแล้ว
ใส่ตาบอดหมดกำลังมาอีกคนแล้วอะ
อ่าเพิ่งยอดฮิตเดี๋ยว
ใช่เปิดยอดฮิตว่าตอนไล่มันไอ้นี่ไงตอนจับเครื่องอยู่พอโดนไล่มันใช้ไม่ได้
มันดีตอนตาบอดเนี่ยแหละ
เออจริง ไม่ไหว
ปี๊บปี๊บ
กูเน่าอ่ะเขาไม่มีไอ้นี่นี่เขาไม่มีธนาธรดิ แบบนี้เราก็เน่าแล้วปั่นได้สิวะ
พลอยไม่อยากช่วยลุงเลยอ่ะลุงตายไปเลยได้ไหม
เออได้โอเคหนึ่ง
มัน
เอา
ฮุกนะ
เน่าอ่ะอ้า
เหี้ย
อ้าวโอ้ยผมกำลังจะดึงฮุกเลยเมื่อกี้
โคตรอย่างเน่า
ไม่อาบน้ำได้ป่าวะเนี่ย
ไหนๆก็เน่าแล้วไปปั่นข้างล่างต่อไหม
เออแป๊บนึงนะ เก็บของดีกัน
ป้ายอ้วกแรง
อ้วกแดง อ้วกล้างหน้าเลยดีกว่า แป๊บนึงนะพลอยเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยมันไปหาวะ
กูว่าพลอยตายอ่ะกูว่ากูตายจริง
เอองั้นไปหาพลอยเหรอ
ใช่เสียงมาทางนี้ละ
ไม่รู้มันเดินลุมันเดิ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 นไปทางนั้นอ่ะ
เออมันไล่พลอยอยู่พลอยแต่พลอยยังอ้วกไม่เต็ม
ไอ้อ้วกมาอะไรมันจะหมดเนี่ย
เอ้า อันยายายา
เอาทำไมอ่ะ
กูมีอ้อ กูมีไอ้นี่อยู่เจ็บปั่นเร็ว ปั่นไอฮิวไว้99แล้ว
อ๋อ
ก็ตีตาย
เบียร์เล่นมุกเตียนใช่ไหม พอ killer เดินมาปุ๊บเบียร์กด Q ตัวเองเลย
อยู่ตรงไหนกันนะ
หลังโรงเรียนนะกำลังปั่นอยู่ killer ไล่พลอยอยู่ไหมเหรอ
ไล่เบียร์
เอาไล่เบียร์เหรอ อ๋อโอเค
เสียงอยู่ใกล้ๆพลอยอ่ะ
ไม่เสียงอยู่ใกล้ๆผม
อโลเวียมาฝาก
ใช่พลอยกับลุงปั่นที่เดียวกัน
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรมันกระทืบเครื่องอยู่เบียร์รอดแล้ว ยังเดินตามมาอยู่นะเบียร์ เดินตามรอยเบียร์ไปแล้ว
เดินมาเก็บพวกแดง ไม่เก็บ
นี่ พอจะปั่นเสร็จแล้วนี่หว่าหรือเปล่าวะหรืออ่านวะ
อ่านอ่าน
มีใครเลย
อุ้ย
อ่ะ ไม่เป็นไรพลอยไม่เป็นไร
พลอยเหม็นอ้วกอ้าวลุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่มีธนาธร แล้วมันไล่เบียร์อยู่ด้วย
ปี๊บปี๊บ
คือพลอยจะกดไมค์บอกว่าพลอยเหม็นอ้วกเสร็จแล้วมันก็มาปังย่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เลยระเบิด
มาเดี๋ยวผมระเบิดให้อีกทีหนึ่ง
พอ
เดี๋ยวทำไมเสียงมันอยู่บนหัวเราเลย อยู่บนหัวเรา
อยู่บนทางเข้าโรงเรียน
ผ่านแล้วตรงนี้เสกไม้ไม่ได้
มันเสกไม้ไงอะเดินไปตรงที่เคยมีไม้แล้วกด
เดี๋ยวพ่อแม่มันอยู่ฝั่งนี้นี่หว่า เกือบขึ้นไปแล้วกู
นั่นใครอะใครเหม็นมา
อ๋อเดี๋ยวพลอยแยกออกก่อนนะ
อืม
ช่วยไม่ได้
ปล่อยหนีไปก่อน
เบียร์เหม็นด้วยเดี๋ยวผมช่วยเอง
มันแคมป์เบียร์เมื่อกี้
แต่มันอยู่ตรงเบียร์นี่หว่า
ใช่มันแคมป์เบียร์ เดี๋ยวรอเบียร์ใกล้เฟสสองก็ได้แล้วแรกเลย เดี๋ยวเครื่องไหนวะเนี่ย
อ่านปั่นอยู่หลังโรงเรียนอยู่อ่านปั่นอยู่หลังโรงเรียน
ปั่นอยู่หลังโรงเรียน
น่าจะช่วยได้นะเดินไปหาอ่านไป
กำลังเดินไปทางหลังโรงเรียน
เดินไปหาอ่านแล้ว
พลอยกำลังไปช่วย
ไม่มา
อ้วกแดงแล้วชิบหายแล้วตายหมู่ อ้วกแดงมา3 ศพแน่นอน triple kill
แยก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  อย่าอยู่ไปเป็นกลุ่มเดี๋ยวโดนสาด
โดนตาดเลยแม่งยิงเป็นปืนฉีดน้ำไปเลยทีละคนเลย
อ่านเมื่อกี้บ้านใหญ่เสร็จปะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ผมล้างบ้านเล็กแล้วกัน มีบ่อเพียบเลยล้างเนี่ย
อ้าวกูยังไม่ได้เก็บแท่นนี่กับวะเนี่ย เอาพี่ไม่เก็บแท่นก่อน
โอ้ยอ่านขโมยอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวพอโดนไล่กระทืบอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
อ่านปั่นเครื่องไหนอยู่วะ หลังโรงเรียนเหรอ
ใกล้ๆพลอยที่พลอยโดนแขวนนะ
มันกำลังไปหาอันอันอ้วกแดงอยู่อัน
พวกแดงอ่ะงั้นผมไปช่วยพลอยก่อน
เบียร์ถึงพลอยแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ว้ายฆาตกรตาบอด
เบียร์ อย่าพึ่งนะพอโดนซ้ำแน่เลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งแอบก่อนแอบก่อน กลับมาแล้วมันกลับมาแล้วไปเลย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 
ช่วย เหมือนเสียงมันมาหาเครื่องผมเลยหรือเปล่าวะหรือเราอยู่ใกล้กันหมดเลยวะ
พลอยโชโปะอ่ะ
อ๋อมันมาพ่นอ้วกเครื่องผม
อ่านไปไปเดี๋ยวพลอยลากไปทางอื่น
เบียร์ปั่นเลยเบียร์ปั่นเลยเลิกแล้วเลิกแล้ว
มันกระทืบเครื่องผมไปมันกำลังกลับไปเครื่องเดิมไหมระวังด้วย
เขาไปไหนอ่ะ
อ่านโชโปะอ่ะ
เขาไม่เขาไปหาเครื่อง
มาเครื่องเบียร์อ่าน
ใช่หัวเครื่องอ่านละ
มาแล้ว
อันนี้ใครมาอ้วกอยู่ข้างบนเนี่ย อ๋อพลอย เราจะไม่อาบน้ำไม่ใช่ป่ะพลอย ไปไหนอ่ะ
ไปอาบน้ำ
ปั่นเลยปั่นเลยเบียร์ปั่นเลยเบียร์ปั่นเลยเบียร์ปั่นเลย
กำลังวิ่งกลับไปซ้
เดี๋ยวรอช่วยอ่านก่อนแล้วกันนะเราค่อยอาบ
เออรอช่วยอ่านก่อนเดี๋ยวผมปั่นไปเรื่อยก่อนนะ
มันเป็นแฝดแถวนู้นว่ะ
แขวนแถวเครื่องเหรอ
เดี๋ยว ทำไมมาแขวนตรง
เออ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงปั่นอีกเครื่องอยู่
นี้วะ เออผมปั่นในเครื่องอยู่ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดมันไปหาเครื่องเบียร์ก็รอช่วยอ่าน
เครื่องเบียร์หาเบียร์แล้ว
ำตามเบียร์อยู่
พลอยโดนดึงขา แบบกระตุกเป็นระยะ
พลอยช่วยอ่านได้ปะเนี่ย
ก็อยู่
อ๋อโอเคโอเค อ้วกแดงแล้ว
โอ้โหอ้วกน้ำตรงนี้ไม่น่าล้างเลยอะ
ไล่เบียร์อยู่ปะ
หน้าประตูเลย
เฮ้ยทำไมกูมีปั่นไววะ ฮะอ๋อเบียร์วิ่งผ่านหัวผมเมื่อกี้
อ่าใช่
อ๋อมาทั้งเบียร์
เขาเสร็จพอดีด้วย
ทั้งอ่านเลยนะก็งงอยู่ดีมีปั่นไวได้ไงวะ เดินให้หมดกำลังหายกันเดี๋ยวไลฟ์ไม่ได้ชิบหายแล้วไม่น่าได้ไลฟ์เลยสัตว์เลย
ไม่หรอ
killer มาอ่ะไปไหนวะอ่าน
ประตูเนี่ยประตูอยู่ตรงนี้
ไม่ killer ไปไหนเมื่อกี้
ไม่รู้
อยู่ประตูเบียร์
โอเคอ่านเปิดใช่ไหมกูอาบน้ำนะถ้างั้นนะเอ้ยอาบได้เนี่ยเดี๋ยวแม่งรู้ว่าอยู่ตรงนี้
อ่ะ
แล้วเบียร์เขาอยู่ไหนอะ
อาบเลย ไกลอยู่
อาบ
กำลังวิ่งล่าออกจากประตูเพราะ แดงนี่หว่า
ประตูอ่านน่าจะ99
โอ้แขวนประตูเบียร์ ประตูเบียร์เปิดต่อไม่ได้ละ
แคมเบียร์แน่นอนสินะ
เบียร์จะวิ่งถึงประตูอ่านบอกว่าค่อนข้างไกลเลยนะ
ไม่น่าถึง เบียร์ killer ไปไหน
เบลไม่ได้ยินเสียง
ไปเก็บอ้วกแดงไง
พวกแดง อ๋ออยู่หลังบ้านเดินมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ที่ผ่านแล้วกูแอบได้แต่วันนี้เหี้ยควันไฟแม่ง ไม่น่ารอดว่ะ
เออเบนหนีไปก่อนเบนหนีไปก่อน
เออเบนหนีเพื่อนเบนหนีมาเพราะเบียร์แผนสองอะ มันตามเบียร์ไป พอต้องเปิดประตูผมก่อน อ๋อไม่ได้ใช่ป่ะเออ
เปิดไม่ได้
killer แคมป์อยู่มันสาดอ้วกแดงเด่นอยู่ แขวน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 
อ่านอยู่ไหนวะ
มันใกล้ประตูไปว่ะ
มันอ้วกแดงหมดแล้วบอกทีนะ
มันดูยากต้องให้มันเดินใกล้ๆ น่าจะหมดแล้วป่ะ
เราจะวิ่งไปประตูอ่านเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
เราจะไปแบบ
เก็บแล้วมันไปเก็บแล้ว
เปิดเลยป่ะ
เปิดเลยเบียร์เราออกไปเลย
เปิดเลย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 
ถ้ามันมาหาเบียร์เบียร์ก็ออกเลยนะอย่าเจ็บตายนะ
อ่า เอออย่าเจ็บตายนะ
เพราะว่า เบียร์แขวนสุดท้ายแล้ว
เออ
เราจอดรถประตูไปเลย
ใช่ใช่ใช่ ผมอาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วผมโดนได้อีกทีหนึ่ง
เปิดออกได้เลยเนี่ยทางนู้นอะ
อ้าวอยู่ประตูนั้นเหรอ
ใช่ใช่อยู่ประตู
โอ้ยพวกแดง
มันอยู่ตรง
โอเคโอเค อ่านเปิดดูได้ปะ
อืมออกได้เลยออกได้เลย
โอเคโอเคไม่กูรอออกประตูมึงอยู่ เออสวยโอเค พลอยอ่ะ
พออยู่ประตูเบียร์แต่ว่าผีอยู่ประตูเบียร์
โอเคงั้นเราต้องรอมันมาประตูเราก่อนปะวะ
โอเคโอเคไปประตูลุงละ
ออกเลยออกเลยออกเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พอถึงประตูละ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวนอน
ความคืบหน้าส่วนตัวคืออะไรวะ
ก็ ตรวจสอบทักษะ ปั่นไฟ
อ๋อต้องถูกฆาตกรไล่ล่านี่หว่า มันเพิ่งมาเลยนี่ เพราะสาธารณะยังเพิ่งได้แค่นิดเดียวเอง
อ้าวมาแล้วเหรออีกอันหนึ่งอ่ะ
อืมใช่
อ๋อเพิ่งเปิดดิ
ใช่
ฮะ
เออเพิ่ง
สาธารณะเพิ่งมาเลยอ่ะ
ใช่เพิ่งมาอ๋อแปลว่าไอ้เพิ่งเต็มไงความคืบหน้าโลกเพิ่งเต็มทั้งนั้นนะ
ใช่
อืม ถูกฆาตกรไล่ล่าโอเค180 วิ ไม่น่านาน